สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่นี่ร้านวุฒินนทบุรีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ แนววินเทจและโบราณหรือทุกๆรุ่นเลยนะฮะอยากซื้ออยากขายก็เข้ามาหาเราได้นะครับ ร้านผมนะครับตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีหลังแมคโครนครอินทร์มาไม่ถูก search ใน Google Map ว่าร้านวุฒินนทบุรีไม่มีทะบุรีนะครับร้านวุฒิ เว้นวรรคนนทบุรีร้านเราทำอะไรบ้างครับร้านเราซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นเลยจริงๆนะครับไม่ว่าท่านมีรถเก่านะครับอยากมาดูรถใหม่หรือว่ารถที่ใช้งานได้คล่องตัวก็นำรถเก่ามา turn ได้หรือท่านใดที่มีรถเก่าเก่าอยู่แล้วขับไม่ได้จริงๆอยากมา turn รถที่ใช้งานได้ก็เอามาครับร้านเราก็มีบริการเอออีกหนึ่งบริการร้านเรามีบริการไปรับซื้อขายถึงที่เลยท่านอยู่บ้านนั่งรอรอรอจ่ายเงินอย่างเดียวรอรับเงินอย่างเดียวเลยเรามีรถบริการไปถึงหน้าบ้านท่านเลยไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหนไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใดเราเข้าไปได้ทุกที่แน่นอนครับหรือว่าท่านใดมีปัญหาเรื่องของการโอนทะเบียนก็ปรึกษาเราได้นะครับเราก็มีบริการครบวงจรแหละครับในเรื่องของการเอ่อไปเอารถของท่านไปโอนทะเบียนที่ขนส่งแต่ที่ร้านผมทำแบบถูกต้องนะครับเราไม่มีการโอนนอกหรืออะไรต่างๆสมัยนี้ทำที่มันถูกต้องดีที่สุดนะฮะเราก็จะแจ้งกันตามจริงเรามีโปรไฟล์ให้ลูกค้าว่าเราได้ถ่ายรูปเอารถเข้าขนส่งแล้วโอนได้แน่นอนนะครับค่าบริการไม่แพงครับเพื่อนๆครับแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองท่านอยู่กับที่นั่งรอรอรอจ่ายเงินเหมือนกับที่ผมบอกเลยแล้วก็ในเรื่องของการที่อย่างวุฒิเนี่ยที่ร้านวุฒิก็จะมีในเรื่องของการที่ซ่อมบำรุงนะฮะซ่อมบำรุงหรือ restore รถทั้งคันเลยเราก็มีบริการด้วยแต่เราทำเป็นบางรุ่นนะครับเราก็ดูลูกค้าด้วยถ้าเกิดลูกค้าอยากทำจริงเราก็ทำให้เราอยากให้ท่านรักในสิ่งที่ท่านเอามาทำกับเราสุดท้ายนี้แล้วเบอร์ติดต่อวุฒิครับเพื่อนๆครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่งอีกหนึ่งรอบครับเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่งเบอร์นี้ก็จะเป็นไลน์ด้วยหรือ Facebook ณัฐวุฒิจำปาพันธ์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจ่านิวบ้านสะสม Facebook จ่านิวบ้านสะสม หรือเพจของช้ำของช่วยในอดีต TikTok จ่านิวบ้านสะสมนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการของโชห่วย กาลาด ของตกแต่งบ้าน ตกแต่งร้านอาหาร สนใจติดต่อเราได้นะครับ จะซื้อแยกเป็นชิ้น จะยกตู้ หรือจะให้ไปจัดได้หมดครับ ราคาเป็นกันเองครับ ที่ร้านเรามีของช่วยหลากหลายชนิด เช่น แป้ง สบู่ แฟบ ยาสีฟัน ป้ายโฆษณา สำหรับยี่ปัวค้าปลีกค้าส่งท่านใด มีพวกของเก่าของช่วยที่หลงเหลืออยู่ในโกดัง สามารถติดต่อเราได้นะครับ หรืออาม่าอาเฮียลุงป้าน้าอาถ้าของเก่าภายในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วอะผมรับซื้อครับ หรือส่งมาเช็คราคากับผมได้ ไม่ขายไม่เป็นไร แต่ผมจะบอกราคาให้ หรือถ้าพอใจก็ขาย ถ้าท่านอยากได้เราก็มีขาย แต่ท่านอยากขายเราก็รับซื้อ ท่านใดที่มีของเยอะหรือมีของอยู่ที่บ้านแล้วอยากขายก็ติดต่อผมได้ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับ แต่ไม่มีหน้าร้านนะครับ แต่ถ้าจะมาโทรมาติดต่อก่อนได้ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ชม ของเก่าของโชห่วยของสะสม ให้นึกถึงเรา จ่านิวบ้านสะสม เรื่องโชห่วย ไว้ใจผมครับ
เนี่ยนะ
ครับ
มันมีอะไรบ้าง
ปัญหาหลักเลยนะ ถ้าสำหรับรถรุ่นนี้นะคือไฟชาร์จ ไฟชาร์จไม่มา ไฟชาร์จไม่ดี พอไฟชาร์จไม่ดี มันจะพาอย่างอื่นรวนไปหมดเลย
ไฟชาร์จไม่ดีเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างต้องแบบนี้ก่อน
อ่าไฟ อ่าไฟชาร์จไม่ดีนะ ก็ประกอบด้วย สาม ส่วนสำหรับผมนะก็จะมีอ่าฟินคอยหรือมัดมัดข้าวต้มมัดไฟ แล้วก็แม่เหล็ก แล้วก็เป็นแผ่นชาร์จ
เอางี้กูคุยง่ายๆนะ
อืม
สมมติกูเป็นคนที่แม่งแบบซื้อรถมาใหม่ๆไม่มีความรู้ส้นตีนเลยเลย
จะเบิ้ลอย่างเดียว
เออเสร็จแล้วพอกูขี่เปิดไฟหน้ากลางคืนจะไปรับเด็กมาเปิดไฟปุ๊บวาบ
นะ เรียบร้อยเลย
แล้วก็ปุ๊บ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 
พี่ ต้องจอดข้างป่าแล้ว
อย่างเงี้ยคืออะไรอาการมันควรจะต้องวิเคราะห์ว่ามันควรมันคืออะไรก่อน
ก็ ถ้าถ้าขี่ธรรมดาแล้วไม่เป็นเลยนะ แล้วมาเป็นตอนที่เราเปิดไฟหน้านะสันนิษฐานเลยว่าอาจจะเป็นที่ไฟชาร์จ
อ่า อืม ก็คือเรียกได้ว่าชาร์จไม่พอ
อ่าชาร์จไม่พอ
ไม่พอกิน
ใช่
อืมทำงานน้อยแต่แดกเยอะ
ก็คือใช่ ใช่ กินเยอะกว่าที่เราหามาได้อะ
หาหากันมาได้อ่า
เงินเดือนไม่พออะไรประมาณนั้นนะ
โอเคก็คือขี่รถแม่งก็อึกอักอักเมื่อไหร่ที่ทำที่ปิดสวิตช์ปิดไฟหน้าลงบูด
ใช่ ใช่ ปูดวิ่งเลยอ่า
อ่าโอเคอันนั้นคือเรื่องของไฟชาร์จไม่พอ
ใช่
ปัญหามันเกิดจากอะไรได้บ้าง
ก็แผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จเสื่อมคุณภาพ ก็ทำให้ไฟชาร์จกำลังตก หรือว่า
อ่าแผ่นชาร์จอืม
ชาร์จได้ไม่ดี
อืม
ฟินคอย ฟินคอยเกิดการช็อตรอบอยู่ด้านใน
อืม อ่าฟินคอยคือตัวล่าง
ใช่ ตัวมัดไฟ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเลยคือแม่เหล็ก
แม่เหล็กเสื่อม
แม่เหล็ก แม่เหล็กเสื่อมคุณภาพ พอแม่เหล็กกำลังมันตกเนี่ย มันก็จะเหนี่ยวนำขดลวดได้น้อย
อืม
มันก็จะทำให้ไฟชาร์จอ่อนตาม
อืมแล้วแบตเตอรี่อ่ะ
ใช่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่บางคนเนี่ยใส่แบตเตอรี่ที่ไม่ตรงสเปค
แอมมันน้อย
ความ แอมป์น้อย ความจุน้อย มันก็แรงฉุดในการที่มันจะสตาร์ทรถ หรือว่าจะจ่ายไฟให้มันเสถียรเนี่ย มันก็จะน้อยลงตามไปด้วย
ก็คือสมมติว่าแบตเตอรี่ของเดิมเนี่ยมันเป็น หก เอ็น สิบสอง ถ้าคือที่เขียนไว้ก็เป็น
ใช่
หก เอ็น สิบสอง ก็คือ หก โวลต์
หกโวลต์ สิบสอง
สิบสองแอมป์แต่ว่าบางคนไปใส่แบบเป็น
แอมป์ ใช่
หก โวลต์
หกโวลต์ ห้าแอมป์
เก้าห้าแอมป์ เก้าแอมป์
อ่า
หรือลูกเล็กลง
ใช่ มันไม่พอ
มาคราวนี้ไฟมันไม่พอพอเปิดไฟคือมันพอแค่แค่ขี่แต่ไม่พอที่จะใช้ใช้ใช้จ่ายเปิดไฟเลี้ยวเปิดแต่แต่ก็แอะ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 
ใช่ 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 ใช่
ใช่ไหมอ่าอันนี้คือปัญหาหนึ่งคือสมมติว่าผมเจอปุ๊บอ่าขี่เปิดไฟหน้าปุ๊บแม่งวูบวาบวูบวาบวูบวาบ
ใช่ ใช่
ให้ดูสันนิษฐานพวกนี้ก่อนคราวนี้เราจะไล่ยังไงสมมติว่าว่าเราเราต้องการที่จะจะไล่หาอาการมันก็คือวัดยังไงมีวิธีการการดูไหมว่าอ่ามีอะไรบ้างอ่ะสมมติเราจะดูอะไรก่อนดีเริ่มต้นด้วยการดูอะไรก่อนดี
ใช่ มีครับ ถ้า ถ้าสำหรับผมนะ ผมจะเช็คเป็นส่วนๆ หนึ่ง อันดับแรกเลยก็คือเราเช็คที่มัดไฟก่อนว่า
ไม่เปิดดูแบตก่อนดิ
อ๋อ <laughs> โอเค เปิดฟูลแบต
มึงต้องดูก่อนดิว่าแบตมันใช้เหี้ยอะไร
อ๋อ <laughs> โอเค
จริงป่ะ
<laughs> จะไปแล้วจะไปจะจะออกทะเลไปด้วย
เออ มึงมึงจะขายของอย่างเดียวเลย
เออ ไม่ใช่ผมจะให้ดูเช็คมัดไฟ
เอาแบตก่อนเริ่มต้นเหมือนว่าอ่ะง่ายๆจากน้อยไปหามาก
ช็อตไหม อ่าโอเค
เราไล่จากน้อยไปหามากเพื่อที่ว่า เริ่มต้นอะไรก็คือแบตที่เราใช้เนี่ยตรงสเปคไหม
ใช่
อ่าถ้าแต่ว่ามันตรงสเปค
เสื่อมไหม
อ่าลองดูมีไฟใช่ไหมอ่า
มีกำลังไฟไหมอ่าโอเค
อ่าเสร็จแล้วก็มาอะไรต่อ
ก็มาเช็คที่มัดไฟนี่แหละสำหรับผมนะ
อ่าเริ่มเริ่มที่มัดไฟไม่เริ่มไม่เริ่มที่แผ่นชาร์จ
ใช่
อันไหนมันง่ายกว่ากันกับการเปิดมัดไฟมาดูกับเปิดแผ่นชาร์จมาดูไอ้เปิด fin coil มาดูเนี่ยมึงถ้าเอาใหญ่ก็บอกเอาเล็กไปหาใหญ่ก่อน
อ๋อ <laughs> ผมผมจัดการที่ต้นตอไง
ต้นตอหาอะไรแหละเฮียบางทีแผ่นชาร์จก็ได้จริงป่ะล่ะ
อ๋อ อ่าจริงจริง
เออเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องไล่ที่จากเล็กไปหามาก
อ่าเราก็ไปที่มัดไฟ
เพราะว่าอะไร
<laughs> ไอ้แฟนจ้า
เพราะว่าไอ้เฮียเพราะเอาเออมึงจะให้มานั่งแกะท่อแกะเฮียอะไรดู
กูหลอนแล้ว
fin coil ก่อนเหรอแกะสายไฟเหรอ
ไม่ผมผมไม่ได้เช็คปลายสายไง
อ๋อก็คือแกะตะโครงมาแล้วก็ดูสายดูสายไฟ
เอออยู่อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
เออ
ก็เช็คแผ่นชาร์จ
อ่า
ดูว่า
ทั้งแม่งไม่ต้องตัดทิ้งแม่งเงี้ยโชยแม่งไปเลยเอะอะจะขายของแพงอย่างเดียวเลย
เออ
fin coil แพงกว่าแผ่นชาร์จตั้งเยอะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยอ่ะมาต่อต่อต่อก็คือมึงก็อ่ะอ่ะมึงเริ่มมามึงเลยกันกูไม่ขัดมึงละ
ก็ เออก็ก็เช็คที่แผ่นชาร์จ
เอ้ยเอาดีๆเมื่อกี้มึงบอก
เออ
fin coil
เออพี่ให้ผมเช็คตรงไหน
จริงๆแล้วก็คือง่ายๆเลยมึงจะ fin coil หรือมึงจะแผ่นชาร์จได้หมดแหละเพราะเพราะจริงๆแล้วสายไฟเนี่ยมันไปโยงอยู่ใกล้กันนั่นแหละ
ใช่ มัน มันอยู่ใกล้ๆกันใช่
เราไม่ได้เช็คจากตัวตัวแต่เราเช็คจากสายไฟ
ใช่ ใช่
อ่างั้นนะ
ใช่
เมื่อกี้แซวเล่นแซวเล่นแซวน้องมันดูลองภูมิมันนั่นแหละไอสัตว์เป๋เลยเหี้ยเป๋เลย
<laughs> กูหลอนเลยแบบว่า
อ้าวก็กูบางทีเจอเอาที่หน้างานมันต้องเจอแบบนี้ต้องเจอคนแบบนี้
<laughs> อ่าใช่ใช่
ก็ทวงไปทวงมาบางทีมัน search Google มา
อืม
ไปเจอคนนู้นคนนี้เล่ามาก็มาไอพี่มันเป็นนี้หรือเปล่าแผ่นชาร์จ
อืม
แผ่นชาร์จอ่าง่าย fin coil ก่อนก็ได้ เช็คยังไงดูจากสายไฟมันมีกี่เส้น
สามเส้น
สายไฟของ fin coil ที่มีเข้ามันมีสามเส้นมีสีอะไรบ้าง
อ่ามีสีน้ำตาล
น้ำตาล
ชมพูแล้วก็เขียวเหลือง
ชมพู เขียวเหลือง
อ่าสามเส้น
สามเส้นนี้วิธีการเช็ค ดูยังไงสมมติว่าอ่ะเรามันมีสายไฟไฟมาหลายเส้นอะนะเอาชมพูมาดึงออกมาแยก
ปกติผมปลดมาเลยนะพี่สตาร์ทรถให้ติดปลดออกมาสามเส้น
ปลดออกมาเลย
ใช่ปลด
สตาร์ทรถติดก่อนนะอันนี้ก็ต้องต้องสตาร์ทรถให้ติดก่อน
อ่า สตาร์ทรถติดนะเพราะว่ารถสตาร์ทติดด้วยแบตเตอรี่
ใช่ใช่
อ่ะเราเราสตาร์ท
แล้วก็แล้วค่อยถอด
อ่าแล้วเราปลดสายสามเส้นนี้ออกมานะเราลองง่ายๆเลยเราลองสายไฟสามสามเส้นเนี่ยเส้นไหนก็ได้
อืม
เราเขี่ยลงโครงเลยถ้ามีไฟนี่แสดงว่าไฟช็อตแล้ว
อืม ไฟช็อต
ใช่เพราะว่ามัดไฟเนี่ยมันจะต้องไม่ลงกาวถ้ามันมีเส้นใดเส้นหนึ่งที่มันลงกาวนี่ก็คือไฟช็อตแล้ว
อืม อ่า
อ่าอันนี้ก็คือตัดปัญหาไปเลยว่า
ไม่ไม่ช็อต
ถ้าถ้าไม่ช็อตถ้าไม่ช็อตเลยเนี่ยเรามาดูที่แผ่นชาร์จ
อืม
แผ่นชาร์จ
ก็อ่ะง่ายๆอีกทีช้าๆช้าๆก็ถ้าเกิดวิธีการเช็คของ fin coil ว่าช็อตไม่ช็อต
อืม
คุณต้องสตาร์ทรถก่อน
ใช่
นะครับเปิด
อันนี้เช็คง่ายแบบไม่มีเครื่องมืออะไรนะคุณแค่แกะออกมาปลดสายไฟปุ๊บแล้วเราดูสามสายไฟสามเส้นนี้
อ่าอ่า อ่า คุณแค่ไล่หาดูว่าสาย fin coil มันอยู่ตรงไหน
ใช่
คุณสตาร์ทรถให้ติด
ใช่
เร่งเครื่องไว้ให้รัวอย่าให้ดับ
ใช่
อ่ะแล้วก็เลือกออกมาเป็นสีชมพู
ชมพูน้ำตาลเขียวเหลืองใช่
น้ำตาลเขียวเขียวเหลือง ใช่ไหมสามเส้นเนี้ยคุณเขี่ยทีละเส้น
ใช่เขี่ยลงโครง
จะ อ่าเขี่ยลงแข้งลงโครงอะไรก็ได้ให้เป็นที่เป็นเหล็ก
อ่า ลงกาวใช่ครับ
อ่าให้มันลงกาว ถ้ามันมีไฟ spark มาก็แป๊บแป๊บแป๊บไฟแป๊บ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 เส้นไหนเส้นหนึ่งแสดงว่านั้นคือ
ใช่ มัดไฟช็อต
มัดไฟช็อตต่อมา
ใช่ ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นแผ่นชาร์จถ้าเราเช็คสามเส้นนี้ปุ๊บไม่มีไฟช็อต
แผ่นชาร์จ กรอบกลับก่อน
อ่ะไม่เดี๋ยวก่อนเช็คเช็คเขี่ยลงโครงเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีไฟช็อตแล้วเราต้องเขี่ยกันเองด้วย
อืม อ่ะ
อ่าเขี่ยกันเองดูว่า ครบคู่ไหมคือเราอ่าแล้วมันได้กันเองหรือเปล่าถ้ามันได้กันเองก็
ได้กันเอง ช็อต
ก็ก็โอเค
อ๋อโอเค
ใช้ได้
ได้กันเองมันก็จะแย่นะมัน
<laughs> พี่พี่ให้ช็อตอย่างเดียวเลย
มันจะมองหน้ากันไม่ติดได้กันเองไอ้เหี้ย
<laughs> ให้มันได้กันเองก่อนเสร็จแล้ว
อ่าได้กันเองก็คือมัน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 มี spark ไฟกันเอง
อ่าแสดงว่า
ไม่เป็นไร
อ่าไฟออก
แล้วถ้ามันไม่มี spark กันเองอ่ะเงียบ
อืมก็หลับ
แสดงว่าไฟไม่ชาร์จ
ใช่แสดงว่ามัดไฟเรามีปัญหาแล้ว
อ่า อืม
ใช่เสร็จแล้วถ้าสมมุติเราเขี่ยกันเองแล้วไฟออกครบทุกเส้นเราก็ต่อเข้าระบบเดิม
กลับเข้าที่เดิมก่อน
อ่าเสร็จ
แล้วก็ย้ายเข้าไปดูที่
แผ่นชาร์จ
แผ่นชาร์จสีส้ม
ใช่
หรือว่าสีดำหรือสีอะไรก็ได้ที่คุณใช้อยู่อ่ะ
ใช่ ใช่พอแผ่นชาร์จพอเราในขณะนี้เราเราเราสตาร์ทรถอยู่ใช่ไหมพี่เราก็เอาตัว
อืม
ตัวสายไฟสีแดง สีแดงที่จะเข้า จากจากแผ่นชาร์จเนี่ยที่จะไปเข้าแบตเตอรี่
อ๋ออ่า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 
อ่าเราก็ปลดออกมาแล้วก็เขี่ยเขี่ยลงโครงดู
ว่ามันมีแป๊บแป๊บแป๊บไหม
อ่ามีไฟไหมอันนี้เช็คแบบไม่มีเครื่องมือนะ
ถ้ามีไฟโอเค
อ่าถ้ามีไฟก็โอเคแสดงว่าแผ่นชาร์จยังทำงาน
อ่าถ้าถ้าไม่มีไฟ
ถ้าถ้าไม่มีไฟก็แสดงว่า
ไปหาหมอ
อ่า <laughs> แผ่นชาร์จเสีย
อ๋อโอเค
ใช่
แล้วก็ตัวอื่นน่ะสายเส้นอื่นน่ะ
สายเส้นอื่น
มันก็มันก็คือมันจะมีสายชมพู น้ำตาลเหมือนกัน
อ่าชมพูน้ำตาล
คืออันนี้อันนี้ก็คือจาก fin coil เนี่ยที่มันจะมาเข้าแผ่นชาร์จถูกป่ะต่อกันมาอีกทีหนึ่งป่ะ
ใช่ ใช่ อืม
อย่างงงดิเฮ้ยอย่าช็อกดิสัตว์มึงมึง
กำลังกำลังคิดอยู่
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็ เออแต่จริงๆจริงๆผมก็ข้ามขั้นไปเยอะเลยเนาะ
ใช่ไง
จริงๆนะถ้าถ้าเอาแบบง่ายๆให้ให้คนทั่วไปเขาเข้าใจคือเราต้อง เราเราต้องเอาเอาโวลต์มิเตอร์มาวัด
ถูกต้อง
วัดแบบง่ายๆเลยก็คือสตาร์ทรถ
อืม
ให้ติดเอาโวลต์มิเตอร์มาวัดเลย
ว่าไฟมึงมาตอนนี้เท่าไหร่
เรา แบตหกโวลต์เนี่ยตอนเราเปิดเราตอนเราสตาร์ทเนี่ย
ต้องมีแปดมีเก้าอ่ะ
อ่ามันต้องมีแปดมี เจ็ดจุดห้า มีแปด
อืม
ผมแม่งไปรับนำความสำคัญผิดว่ะ ของเดิม ซี เก้าสิบสอง เนี่ยมันจะต้องเป็นหกโวลต์สิบสองแอมป์
อืม
ถ้าเราไปใส่ห้าแอมป์หกแอมป์เจ็ดแอมป์เนี่ย
เก้าแอมป์ไม่ได้
อ่า
ไม่พอ
ความจุมันอาจจะไม่พอ
มันมีส่วนที่จะทำให้ใช้ระบบได้ไม่ครบแล้วก็ไปดึงไฟชาร์จให้มัน
ใช่ ใช่
มันชาร์จน้อยเพื่อได้ง่ายว่าเก็บได้นิดเดียว
ใช่ ใช่
แต่จ่ายออกเยอะ
ใช่
โอเคอันนี้คือแบตเตอรี่ก่อน
ใช่
แล้วต่อมา
ต่อมาก็จะเป็นตัว แผ่นชาร์จ
แผ่นชาร์จ
มัดไฟ
มัดไฟ
แล้วก็แม่เหล็ก
แม่เหล็กคราวนี้วิธีการเช็คแผ่นชาร์จคืออะไร
ใช่ วิธีการเช็คแผ่นชาร์จก็คือถ้าถ้าเอาแบบง่ายๆเราเราไม่มีเครื่องมืออะไรมากเราหาหลอดไฟมาหลอดไฟหกโวลต์
อืม อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติรถเราใช้ระบบหกโวลต์
หกโวลต์อยู่
อ่าเราใช้หลอดไฟหกโวลต์เราปลดสายเส้นสีแดงออกมานะครับ แล้วก็
ที่สายไฟสายสีแดงเนี่ยที่มันต่อเข้าไปในแบต
ที่
ถูกป่ะอ่าขั้วบวก
ต่อ ใช่
ก็คือดูจากสายตัวนั้นอ่ะ
ใช่
มา
เราก็วัดเลยครับเอาสตาร์ทรถนะครับแล้วก็เอาเอาหลอดไฟแตะขั้วบวกกับขั้วลบแล้วลองเร่งเครื่องดูว่าไฟเนี่ยมันสว่างขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่ารถเราระบบไฟชาร์จทำงานดีเนี่ยพอเราเร่งเครื่องปุ๊บเนี่ยไฟจะต้องสว่างขึ้น
หลอดไฟแตะ อืม วาร์ป
อ่าจะต้องวาบขึ้นมา
แรงไปจนถึงขาดถ้าเกิดบิดเยอะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามัน แอะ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 ไม่ค่อยขึ้นอ่ะไฟหลีๆอย่างเงี้ย
แอร์แอร์นี่ ไม่ไหวแล้วครับ
แสดงว่าไฟชาร์จเสีย
ใช่ไฟชาร์จ
อันนี้อาจจะเป็นที่แผ่นชาร์จ
ใช่
แต่ยังไม่แน่อย่าเพิ่งมั่นใจ
ใช่ยังยังฟันธง
ไล่ลงมาอีกตัวต่อ
ใช่ไล่ไล่มาอีกตัวหนึ่งก็มาดูแผ่นชาร์จ
เป็น อืม
อ่าแผ่นชาร์จเราทำงานปกติไหมเพราะว่าแผ่นชาร์จเดิมๆเนี่ย อ่ามันชอบจะมีมันชอบจะเสื่อม
อืม
เนื่องด้วยอายุมันนานมันอายุมากแล้วมันก็เสื่อมตามกาลเวลาตามการใช้งาน
อ่า วิธีการเช็ค ไอ้ไม้ข้าวต้มฟินคอย
มันก็ต้มฟินคอยเราก็เช็คได้โดยการที่เราสตาร์ทรถแล้วเราก็ปลดสายปลดสายตัวสายจากมัดข้าวต้มสามเส้นจะมีจะมีสีสีชมพูสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวเหลืองสามเส้นนะครับถ้าเราสตาร์ทรถปุ๊บ รถเรามีแบตนะรถเราต้องมีแบตก่อนเพราะว่าเรารถเรา
ง่ายๆก็คือต้องสตาร์ทรถก่อน
อ่าเราต้องสตาร์ทรถ
แล้วก็ค่อยปลดสาย
ใช่พอเราปลดสายปุ๊บเราลองเขี่ยดูกับกาวทีละเส้นนะครับ ถ้าเราเขี่ยกับกาวแล้วมีไฟเนี่ยแสดงว่ารถเราเนี่ยอ่า มัดมัดข้าวต้มช็อต
ก็หมายความว่าก่อนที่จะเช็คฟินคอยมันจะไม่เหมือนกับแผ่นชาร์จ
ใช่
ใช่ไหมไอ้จริงๆก็เหมือนเหมือนกันแหละต้องสตาร์ทยังไงยังไงก็ต้องสตาร์ท
ก็ต้องต้องยังไงก็ต้องสตาร์ท
สตาร์ทรถอยู่แล้ว คุณสตาร์ทรถไว้ เอากลับไปนิดนึงนะก็คือแผ่นชาร์จตอนที่จะเช็คสายสีแดงว่าเข้าแบตไปเยอะมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ใช่ ใช่
ก็ต้องสตาร์ทรถด้วย
ใช่
อ่าแล้วก็มาถึงฟินคอย
ใช่
ต้องสตาร์ทก่อนแล้วค่อยปลดสายสามเส้น
ใช่
ชมพู
ชมพูน้ำตาลเขียวเหลือง
น้ำตาล เขียวเหลือง
ใช่
แล้วก็มาเขี่ยดูที่กราวที่ที่เป็นเหล็ก
ใช่ ใช่
ว่าถ้ามันมีแป๊บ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 เส้นไหนเส้นหนึ่งที่มันมีแป๊บแป๊บ
แสดงว่า
แสดงว่ามีช็อต
มีช็อตมีช็อตลงกาวใช่
อ่า มีช็อตลงกาวแต่ถ้าเกิดว่าเขี่ยแล้วไม่มีให้มาเขี่ยกันเอง
อ่าเขี่ยกันเองดูว่า
มีไฟไหม
มีไฟครบคู่ไหม
ถ้ามีไฟครบคู่จับเดี๋ยวสามสามอันนี้มาจับวินกัน
ใช่
มับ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 ถ้ามันมีไฟแสดงว่าโอเค
ใช่ โอเคมีไฟชาร์จไฟชาร์จมา
แต่ถ้าจะให้ชัวร์
อืม
เครื่องมือต้องมีไหม
ต้องมี ควรมีมิเตอร์
ควรมีมิเตอร์
ใช่มิเตอร์
มิเตอร์น้ำที่เอาไปเปิดวาล์ว
เอ้ยไม่ใช่พี่มิเตอร์ไฟฟ้า <laughs> นี่เนี่ยมิเตอร์เนี่ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมิเตอร์มิเตอร์ไอ้ที่แบบ ไม่ใช่ ไอ้มิเตอร์ไอ้แดงแดงไอ้แดงดำนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
กัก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 นะ
อ่าใช่ครับ
อ่า วิธีการน่ะอ่าก็คือตัวนั้น
ก็ต้องมี ใช่
วัดมันต้องได้ค่าไฟเท่าไหร่
ถ้าเราวัดกับแบตแบตเตอรี่ อ่าถ้าเป็นระบบหกโวลต์อย่างน้อยเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ยไฟจะต้องเกิน เจ็ดจุดห้า โวลต์
ขึ้นไป
ขึ้นไป
อันนี้คือจิ้มที่ไหนไอ้สองไอ้สองสองสองขาเนี่ย
แบต แบตขั้วบวกกับขั้วลบเลยครับ
จิ้มเลย
จิ้มเลย
แล้วบิด
แล้วก็ลองบิดดูว่า
ไฟมันมี
ไฟมันขึ้นไหม
อ่า
ถ้ามันขึ้นแสดงว่าไฟชาร์จเราโอเคแต่ถ้า
ไม่ต้องไปจิ้มที่ฟินคอยใช่ไหม
ไม่ต้องจิ้มครับอันนี้อันนี้จิ้มง่ายๆอ่าขั้วบวกขั้วลบง่ายๆใช่จิ้มที่บวกลบนั่นแหละ
จิ้มที่จิ้มที่ขั้วบวกขั้วลบเลยง่ายๆเลย อืม
แล้วก็ดูว่าไฟชาร์จขึ้นไหมถ้าขึ้นก็โอเคถ้าไม่ขึ้นทีนี้เราต้องมาพิจารณาแล้วว่าเราจะเราเราเช็คที่เราจะเราจะเช็คที่จุดไหนดีก็คือมันก็จะมีสามส่วน
ก็เมื่อกี้ที่เราแยกให้แล้ว
อ่า
อ่าก็คือวิธีการเช็คฟินคอย
อ่า
คุณดูเลยถ้าเกิดว่าตัวไหนแยกแยกเป็นตัวตัวว่าตัวไหนช็อตแล้วก็แยกที่แผ่นชาร์จ
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่ามาดูที่แผ่นชาร์จ
ถ้าทุกอย่างแม่งดีหมดเลยอย่าลืมเรื่องของแม่เหล็ก
อ่าถูกต้องครับ
ใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าแม่เหล็กถ้าแม่เหล็กเราอ่อนเนี่ยอ่อนกำลังลงเนี่ย ก็จะทำให้ไฟชาร์จเราอะ drop ลงไปเยอะเลยครับมีมีส่วน
อืม นะหลักๆง่ายๆมีแค่นี้เลย
ใช่
คือถ้าขี่ๆอยู่อยากจะเปิดไฟหน้าไอ้ต้องบอกแบบนี้ว่าอาการที่มันไฟไม่ชาร์จเนี่ย รถมันติด
ใช่รถติด
รถมันขี่ได้แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามแต่ที่
ใช่
ไฟในแบตเตอรี่
อืม
มันหมดลงหรือมันอ่อนลง
ใช่
มันจะสร้างปัญหารถให้เราเรา
ใช่รถจะมีอาการแล้ว
อ่า ไม่ใช่ว่าให้อยู่เนี่ยเปิดมาก็ยังติดได้อยู่นี่พี่ไม่เป็นไร
อืม
ตอนที่คุณซื้อรถตอนที่คุณจะขี่รถ คุณอาจจะเจอแค่คนขายให้คุณสตาร์ท
อืม สตาร์ทติดขี่ได้เนี่ยคำนี้ประจำเลยแหละ
สตาร์ทติด เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลโชว์ อ่าสตาร์ทติดขี่ได้อ่าแต่ที่มันกลับมาบ้านมันก็คือ
อืม
ปัญหาเรื่องของไฟไม่ชาร์จ
ใช่ใช่
ถูกป่ะ อ่าเพราะฉะนั้นก็คือต้องต้องดูแบบนี้
ใช่
ว่าเฮ้ยเรา เราอย่าลืมเรื่องของตัวนี้แล้วก็วิธีการเช็คเราบอกไปแล้ว
ใช่
ก่อนที่เราจะไปเรื่องของการพัฒนาหรือว่าระบบที่กำลังจะแนะนำกันต่อไป
ครับ
ก็คือเรากำลังพูดถึงเรื่องของระบบไฟเดิมอยู่นะใช่ไหมอย่างที่เราย้อน
ใช่อันนี้คือระบบไฟเดิมทั้งหมด
อ่าที่เรากำลังคุยกันในเบรกนี้นะครับก็คือเรื่องของระบบไฟเดิมระบบไฟเดิมที่ที่มันมักจะมีปัญหาที่คนชอบพูดถึงกัน
อืม ใช่
ว่าทำไมไฟไฟไม่ชาร์จคืออะไร
ใช่
ขี่ไปแล้วเนี่ยอยู่ดีๆแบตหมด
อืม
อ่ามีมีแค่แม้กระทั่งแบบสตาร์ทไม่ติดเลยสตาร์ทยากเลย
ใช่
คือบางทีพอพอเปิดไฟมีไฟอยู่ข้างหน้าแต่สตาร์ทไม่ติด
ใช่
ก็ไม่ได้หมายความว่า คาบูไม่ดีทองขาวไม่ดี
ถูกต้องครับ
ไฟคุณอาจจะอ่อนก็ได้
ใช่
เป็นไปได้หมด
เป็นไปได้ทุกอย่าง
ก็ให้ดูให้ดูว่าสตาร์ทสามสี่ทีเนี่ยถ้าเกิดไฟตาแมวมันเริ่มจางลง
อ่า
นั่นแสดงว่าไฟคุณไม่มีแล้ว
ใช่
ไฟไฟ
ไฟอ่อนแล้ว
อย่าไปฝืนอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนให้หัวเทียนดีที่หายหมด
ใช่
อ่านะนี่วิธีง่ายๆวันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์เราไม่พูดถึงเรื่องของระบบการทำงานของของรถยนต์ของของรถต่างๆ
ใช่
ก็เราจะพูดถึงเรื่องของระบบไฟวิธีการแก้
ครับ
แล้วก็พูดถึงในเบรกหน้าเราจะขอคุณคุณหนองมาบอก ซี ดี ไอ step ของสอง step ที่คุณหนองมีเลย ว่า ซี ดี ไอ ที่คุณหนองมีทั้งสองสองแบบเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วมันแก้ปัญหาเรื่องอะไรได้บ้าง
ครับ
อย่างนั้นดีกว่านะครับงั้นเดี๋ยวพกสักครู่หนึ่งเรามาคุยกันในเบรกหน้าอีกทีนึงว่าระบบเนี้ย
ได้ครับ
มันดียังไงแล้วมันแก้ปัญหาได้ยังไง
ครับ
นะโอเคครับ